สำหรับคนที่มี point หรือว่าคะแนนที่ได้จากการซื้อสินค้าและบริการเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนเหล่านั้นไปทำอะไร จะแลกของหรือแลกส่วนลดก็ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป จะดีแค่ไหน ถ้าคะแนนที่คุณสะสมไว้เป็นได้มากกว่าคะแนน POINT X จะเข้ามาเปิดโลกใหม่ของการใช้ Point ได้ยังไง หาคำตอบได้ใน TechPop Topix ครับ SCB TechX บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลเทคโนโลยี ภายใต้กลุ่ม SCBX เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ POINT X ที่จะมาเปลี่ยนประสบการณ์การใช้และสะสม Point แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยแนวคิดในการเป็นแพลตฟอร์ม ที่รวมทุกคะแนนสะสมไว้ในที่เดียว ให้ Point กลายเป็นอีกหนึ่งสกุลเงินใหม่แห่งโลกอนาคต โดยลูกค้าสามารถใช้ Point สแกนจ่ายแทนเงินสดได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าอะไร เพียงแค่มี QR code ให้สแกนจ่าย จะเป็นของธนาคารใดก็ได้ ก็สามารถจ่ายด้วย POINT X แทนการใช้เงินสดได้ทันที จะเลือกจ่ายด้วยคะแนน POINT X ทั้งหมด หรือจ่ายด้วย POINT X บางส่วน บวกกับบัตรเครดิต หรือเงินในบัญชีก็สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากๆ นอกจากนี้ยังสามารถโอน Point แบ่งปันให้ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงได้อีกด้วยครับ ในเฟสแรกจะเป็นการเปิดนำร่องให้บริการแก่กลุ่มลูกค้าบัตรเครดิต SCB ก่อน และมีแผนจะขยายสู่ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์และบริการอื่นๆของธนาคารต่อไปในอนาคต ซึ่งหมายความว่าทุกธุรกรรมที่ลูกค้าทำจะมี Point ให้สะสมเพิ่มเติมอีกด้วยครับ นับว่าเป็นโลกใหม่ของการใช้ Point จริงๆ นะครับ ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน POINT X ได้ทาง App Store และ Google Play Store ครับ ติดตามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ทางรายการ TechPop Topic ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand